ผิวหน้าหมองค่ะไม่มั่นใจในตรงนี้ค่ะ แต่ผิวหน้ามันดีขึ้นนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นถึงขั้นแบบเห็นผลขนาดนั้นนะคะ ผิวแห้งแล้วก็เป็นรูขุมขนกว้างช่วงนี้
แห้งใช่ไหมคะ ฉีดครั้งหนึ่งได้ถึง 9 เข็มเลยช่วยให้ผิวเนี่ยละเอียดขึ้น
โอ้โห
รูขุมขนดีขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยดูสดชื่นขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ อายุ 23 ปีค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ปัญหาผิวหน้านะคะ รูขุมขนกว้างค่ะ ตอนนี้อยากจะบอกว่าถ้าล้างหน้าออกมาก็คือหน้าแห้งค่ะ เป็นขุยเลย และที่สำคัญโบต้องใช้หน้าตานะคะ ในการไปคุยงานข้างนอกค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าผิวหน้าหมองค่ะ ไม่มั่นใจในตรงนี้ค่ะ ที่ผ่านมาดูแลตัวเองผิวด้วยการ โบกครีมทั้งนั้นเลยค่ะ
ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
เรื่องครีมเรื่องวิตามินนี่ก็มีเติมผิวบ้างนะคะ แต่อยากจะบอกว่าโหเราหมดกับค่าครีมไปเยอะ เจ็บกับค่าครีมไปเยอะมากๆ แต่ผิวหน้ามันดีขึ้นนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นถึงขั้นแบบเห็นผลขนาดนั้นนะคะทำไมถึงมาทำNC Vita Booster ที่ Natchaya Clinic เหรอคะ อย่างแรกเลยก็คือเห็นดาราคนดังมาทำกันเยอะมากๆ ทั้งดาราทั้งนางงามนะคะ หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์โบไว้ใจที่นี่แน่นอนค่ะ ก็เลยสนใจอยากมาลองทำดูค่ะ ต้องมาจบมาสวยนะคะ ที่ Natchaya Clinic เท่านั้นค่ะ คือโบไปเห็นมาค่ะ รู้สึกว่าดาราคนดังเขามาทำที่นี่กันเยอะมาก แล้วก็อยากรู้เคล็ดลับด้วยว่าทำไมเขาถึงหน้าใสกัน แล้วก็แบบเวลาไปถ่ายงานทีหรือว่าออกกล้องนี่ก็คือออร่าพุ่งมากนะคะ วันนี้เลยจะมาถามคุณหมอกุ๊กไก่ค่ะ เพราะว่าไว้ใจที่นี่มากนะคะสำหรับที่ Natchaya Clinic ค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องโบ
สวัสดีค่ะ วันนี้คืออยากปรึกษามากเลยค่ะ พอดีเห็นดาราหรือคนดังเซเลบพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาทำที่นี่กันเยอะมาก แล้วก็อยากรู้เคล็ดลับด้วยว่าทำไมเขาถึงแบบหน้าใสกันหน้าออร่า เพราะว่าโบเนี่ยใช้หน้าในการแบบถ่ายคลิป แล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจ ที่สำคัญคือโบมีปัญหาผิวหน้าพวกแบบพวกจุดด่างดำหรือว่าเป็นรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเลยอยากให้คุณหมอแนะนำให้ค่ะ
คลินิกลับที่ไม่ลับของดาราใช่ไหมคะน้องโบ <laughs> คือจริงๆดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
ปัญหาผิวอ่ะก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินทรีทเมนต์หรือเลเซอร์แต่ละตัวที่หมอเลือกให้เนี่ยก็จะต่างกันไปแต่ละคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างของน้องโบวันนี้เนี่ยหมอคิดว่าเรามาบำรุง boost ผิวกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำเลเซอร์ต่างๆอื่นๆมากมายเครื่องละหลายสิบล้านเนี่ยเรามาบำรุงผิวโดยการใช้วิตามินกับผิวก่อนเพื่อที่จะให้รับเลเซอร์รับทรีทเมนต์อะไรแล้วมันได้ผลลัพธ์ดีๆนะคะ
ค่ะ
ผิวหน้าของน้องโบนะคะหมอขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้แต่งหน้านะหมอก็จะอาจจะแบบว่าดูได้ไม่แบบดีงามมากนะ
ใช่ค่ะ
ปกติผิวแห้งนิดนึงหรือมันคะ
แห้งค่ะผิวแห้งแล้วก็เป็นรูขุมขนกว้างทีนี้แต่ถ้าสมมติโบไม่แต่งหน้านะคะก็จะมีรอยด่างดำแบบจากรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แห้งใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อย่างน้องโบถ้าน้องโบบอกว่าผิวแห้งแต่รูขุมขนกว้างเนี่ยแปลว่าหน้าน่าจะผ่านการทำอะไรมาพอสมควรเพราะปกติคนรูขุมขนกว้างเนี่ยจะผิวค่อนข้างจะมัน
ค่ะ อื
แต่ถ้าเราเป็นหน้าแห้ง
ม
แล้วรูขุมขนกว้างเนี่ยอาจจะเกิดจากการใช้พวกยาสิวครีมสิวหรือรักษาสิวหรือว่าการเลเซอร์มาเยอะๆ
ค่ะ
แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นผิวของเราอะค่ะเป็นพื้นผิวมันแต่ถูกทำให้แห้งด้วยสิ่งอื่น
อืม
แปลว่าตอนนี้ต้องการการบำรุงอย่างเข้มข้น สิ่งที่หมอจะทำให้ตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ไปทำหน้าอย่างอื่นได้แล้วหน้าไม่พังหน้าไม่เป็นฝ้าหน้าไม่บางนะคะ
ค่ะ
ก็คือการทำเป็น NC Vita Booster นะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินสูตรเฉพาะบุคคลเลย คือหมอเลือกสูตรให้เป็นเฉพาะน้องโบโดยตรง เพื่อที่จะบำรุงในเรื่องของ 1 ที่น้องโบบอกว่ามีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ เราก็จะใส่ตัว hyaluronic acid นะคะ เพื่อที่จะให้ผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นตัว Rejuran นะถ้าเคยได้ยินชื่อนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวนะคะ แล้วก็จะใช้เป็น NC กันตัวนี้มันจะช่วยให้รูขุมขนเนี่ยกระชับได้ เพราะว่ารูเข็มเนี่ยฉีดครั้งหนึ่งได้ถึง 9 เข็มเลยจะทำให้แบบช่วยให้ผิวเนี่ยละเอียดขึ้น
โอ้โห
รูขุมขนดีขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยดูสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็จะใส่ตัววิตามินที่ทำให้ผิวใสแล้วก็ขาวขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ของน้องโบจะเป็นสูตรนี้นะคะ เพื่อที่จะ mix กันในสัดส่วนที่เหมาะสม แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นออร่าขึ้นนะคะ
อืม
โดยปกติทั่วไปเนี่ยเข็มเดียวก็เริ่มเห็นผลแล้วค่ะ
ค่ะสมมุติโบทำไปอย่างเงี้ยคือมันจะแดงนานไหมคะคุณหมอเพราะว่ากลัวเรื่องนี้มากเลย
ส่วนใหญ่จะขึ้นกับคนนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปไม่เกิน 3 วันเนี่ยก็หายแล้ว บางคนวันเดียวกลับมาปกติเลย
อืม
ขึ้นกับการ healing process ของผิวแต่ละคน แต่ยิ่งรูเข็มเล็กอย่างที่บอกพอเราใช้เป็นตัวกันเนี่ยนะคะ ตัว NC กันเนี่ยมันทำให้แบบจากที่จะบางคนจะช้ำแบบเป็นอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย เหลือวันเดียวก็มี
แล้วก็หนูคิดว่าหลายคนจะสงสัยในเรื่องแบบถ้าสมมติเราทาครีมอยู่แล้วแบบบำรุงเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าแล้วมันต่างยังไงกับตัวที่เราจะต้องฉีดตัวนี้ค่ะ
ผิวเรานะคะลองนึกถึงฟองน้ำเนาะ คือฟองน้ำเนี่ยมันมี2ด้านใช่ไหม
ค่ะ
การทาครีมเนี่ยมันก็จะช่วยได้เพิ่มความชุ่มชื้นผิวๆ แล้วก็ลงไปเนี่ยซึมเข้าไปได้ระดับหนึ่ง แต่ตัวชั้นผิวเองเหมือนชั้นฟองน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันมีชั้นลึกด้วย ถ้าชั้นลึกมันเหี่ยว มันแก่ มันไม่ได้รับการบำรุงเนี่ย ต่อให้เราทายังไงด้านบนนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะอิ่มฟูขึ้นมาทั้งชั้น skin ทั้งชั้นผิวหนังได้ การทำ NC Vita Booster คือเรา boost ทั้งชั้น โดยที่ไม่ได้ไปทำการระคายเคือง หรือไปเลเซอร์ ไปผลัดเซลล์อะไรใดๆออก แต่ทำให้ชั้นผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น และพอผิวแข็งแรงขึ้นอยากทำอะไรทีเนี้ยง่ายแล้ว
กลัวมากเลยค่ะกลัวเจ็บค่ะเพราะว่าน่าเป็นคนกลัวเข็มค่ะก็เลยจะถามว่าเจ็บไหมคะการ
เป็นข่าวดีมาก พอเรามีตัว NC กันตัวนี้แล้วนะคะ แทบจะไม่เจ็บเลยค่ะ เราจะป้ายยาชานะคะ ยาชาเนี่ยก็ป้ายอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ จะป้ายนานกว่าปกตินิดหน่อย เพราะว่าเราจะเรียกว่าฉีดวิตามินลงไปที่ชั้นผิวหนังเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เข็มขนาดเล็กมากๆเลยนะคะ เล็กกว่าหัวปากกานี่อีกเล็กสุดๆนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ฉีดลงไปเนี่ยก็จะใช้เวลาจิ๊ดเดียวตึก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 แบบแป๊บเดียวเลย ดังนั้นเนี่ยความเจ็บเนี่ยถ้าป้ายยาชาครบเวลานะคะ แทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะ
ค่ะโอเคแล้วก็อยากรู้ว่าหลังการทำนี่โบสามารถแบบใช้หน้าต่อได้เลยนะคะในการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะให้เว้นอย่างน้อยสักวันหนึ่งค่ะ เพราะถึงรูเข็มจะเล็กนะคะ
อืม
แต่ว่ายังไงมันก็คือแผลก็คือรูเข็ม การแต่งหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีสิ่งอุดตันและเราจะทำความสะอาดไม่สะดวก เพราะว่าเหมือนกับเอ๊ะเราก็จะกลัวเจ็บเราอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะเป็นสิวตามมาแต่ถามว่าเคยมีดาราที่ทำแล้วไปแต่งหน้าออกงานไหมก็เคยมีค่ะ
อืม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ยังไงแนะนำเอาที่โอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนน้อยที่สุดดีกว่า
โอเค
ขอให้เว้นอย่างน้อยสัก1วันค่ะ
ได้คุณหมอคะในเรื่องของผลลัพธ์อะค่ะถ้าทำไปแล้วเนี่ยจะเห็นชัดสุดในช่วงไหนคะ
ประมาณราวๆ1อาทิตย์นะคะ 1อาทิตย์เนี่ยเซลล์ผิวมันก็จะเริ่มซ่อมแซม เหมือนกับซ่อมแซมรูเข็มที่เรายิงลงไปใช่ไหมคะ ได้เสร็จ แล้วก็วิตามินเนี่ยก็ออกฤทธิ์เต็มที่นะคะ ประมาณ1อาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มแบบเปล่งปลั่งหน้าเนียนรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเยอะหมอก็จะแนะนำมาซ้ำทุก1เดือน แต่ว่าถ้าใครที่แบบหน้าดีอยู่แล้วนานๆทำทีได้เลยทำปีละครั้งก็ได้
ค่ะหลังจากที่โบได้ปรึกษาคุณหมอกุ๊กไก่นะคะอยากจะบอกว่าอุ่นใจมากๆเพราะว่าตอนแรกเนี่ยกังวลเรื่องการพักฟื้นหน้านะคะแล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นรอยแผลเป็นตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าอุ่นใจมากค่ะเพราะว่าเหมือนได้คุยกับเพื่อนสาวนะคะก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะเป็นลูกสาวคุณหมอกุ๊กไก่อีกคนนึงนะคะขอบคุณมากนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโบจะไปทำหน้ากันแล้วค่ะสำหรับตัว
ได้เลยค่ะ
NC Vita Booster นะคะจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ความรู้สึกหลังทำเสร็จนะคะก็คือพี่เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยก็ไม่กี่ชั่วโมงนะคะรอยแดงเนี่ยจะหายไปแล้วก็ สามารถใช้หน้าได้ปกติเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็จะมีเป็นการมาร์กยาชาค่ะประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็มีการเติมวิตามินผิวนะคะ แบบเข้มข้นค่ะ ตัวนี้จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนทำนะคะ ก็เจ็บน้อยค่ะ ทนได้แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะตอนแรกที่เห็นอุปกรณ์เนี่ยแบบต้องเจ็บแน่เลย แต่บอกว่าโบเป็นคนกลัวเข็มนะคะ แต่ว่าตอนทำแล้วไม่ได้รู้สึกเจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ ที่สำคัญคุณหมอนะคะพี่พนักงานก็ทำให้เรารู้สึกไม่กังวลเลยค่ะ อันนี้ชอบมากๆค่ะ ความประทับใจสำหรับที่ Natchaya Clinic นะคะ ก็ตั้งแต่หน้าประตูเลยค่ะ พี่ๆพนักงานนะคะ บริการดีมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้ต้องกดไลค์ให้เลย แต่ที่ชอบนะคะ ก็คือต้องยกนิ้วให้กับคุณหมอกุ๊กไก่เลยค่ะ ให้คำปรึกษาดีมากๆนะคะ แล้วก็เวลาคุยเนี่ยเหมือนได้คุยกับเพื่อนสาวเลยค่ะ และที่สำคัญถ้าไม่สวยไม่เป๊ะไม่ปังนะ คุณหมอไม่ให้กลับบ้านค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่เหล่าดาราคนดังหรือว่านางงามนะคะ ไว้ใจให้ Natchaya Clinic ดูแลค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าที่เนี่ยค่ะจบทุกปัญหาผิวเลยแบบ all in one นะคะ ใครที่มีปัญหาผิวอิดโรยฝ้ากระนะคะ สิวรอยดำหรือว่ารูขุมขนกว้าง จบทุกปัญหาผิวได้ที่ Natchaya Clinic ค่ะดีลราคากันได้ที่ hdmall.co.th นะคะ ที่สำคัญใครที่กลัวกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ Natchaya Clinic เนี่ยเขามีบริการของ HD Pay ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถผ่อนสูงสุดได้นานถึง 10 เดือนนะคะ เป็นการสวยแบบสบายกระเป๋ามากค่ะ ยังไงก็มาลองปรึกษากันที่ Natchaya Clinic นะคะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ